แม่ยังรอลูกอยู่ตรงนี้ แล้วแม่ก็ฝากบอกนะว่าลูกอย่าหนีเพราะแหกคุกยังไงเนี่ยไม่เจอหนีรอด
ปกติเขาเป็นเด็กที่ไม่ก้าวร้าวนะ ปกติที่อยู่กันมาน่ะ แต่ถามว่าเข้าใจไหมใจ อืม คือเพื่อนเพื่อนเข้าใจไปช่วยเพื่อนเขา มาอยู่บ้านได้ สิบห้าวัน หวาดกลัวเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากต่างถิ่น เขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อน มีเพื่อนโดนรุม แล้วก็ไปช่วยเพื่อนเขาก็ถูกแทงที่ ตาข้างซ้าย
บ้าประสาทหลอน
ก็ไปพากันไปรักษาอยู่ที่ราชวิถี ค่ะ ก็ตายังไม่หายเลย ก็เขา
คุณผู้ชมครับอีกคนนึงนะครับคุณผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยได้ไปคุยกับพ่อของนายวัชรินทร์คนที่ถูกระบุว่าเป็นหัวโจกนะครับคุณผู้ชมฮะพ่อก็คือคุณชวนคุณชวนเองบอกว่าตอนเช้าเนี่ยญาติโทรศัพท์มาบอกนะครับว่าลูกชายแหกคุก
หมี หมีอย่าเฮ็ดน้อง
ผมตกใจมากทำอะไรไม่ถูกกลัวอย่างเดียวว่าลูกจะโดนวิสามัญ
เดี๋ยวแม่จะตีหมี อย่าเฮ็ดน้อง
ยืนยันว่าลูกไม่ได้หลงมาแถวบ้าน
หมี
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกคงจะโดนโทษหนักเคยสอนแล้ว
เบิ่งดูเฮ้ยตีดูเฮ้ย
ยัง
อ่าเบิ่ง
บอกว่าให้
อีก
ดูคึกคึกคึก
อดทนให้อดทน เพราะการ
หมี
คึกเฮ้ยคึก
จับกุมเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ลูกก็เคยโดนจับเรื่องเสพยา
นั่นกลัวแล้ว
นี่กวนเสพยาหมดเลยปีห้าเก้าก็มีคดีเหมือนกันเคยติดคุกมาเรียบร้อยแล้วแล้วครั้งนี้ดันมาเป็น
กลัวแล้ว มันยังมันอยู่เขาอีก
หมี
หัวโจกนะฮะนำเพื่อนอีกสามคนแหกคุกคุณผู้ชมฮะ
อืมอืม
รีบ
ล่าสุดวันนี้พ่อก็เลยบอกนะ
อืม
เขาหลีแล้ว
ครับว่าเนี่ยถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องกับยาลูกพ่อเป็นคนเก่งเป็นคนขยันขับรถ
มาเร็ว นั่นน้องหนีแล้ว เขาโรงพยาบาลแล้วสมเนี่ย สม
ส่วนกรณีที่ผู้ป่วยรอเตียงนานเลขาสมชบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนโดยให้แต่ละเขตมี
โอ้ยอย่า
หมี จัดการพ่อดิ
มันก็เป็นคนเฉยๆนะคนทำงานเก่ง
เออโถ น่าสงสาร
ช่วยพ่อช่วยแม่
เขาหนีไปแล้ว
ทุกทุกสิ่งทุกอย่างขับรถไถ ขับรถไถไร่ไถสวน
หวยอยู่ข้างล่างมันยืนบ่ได้นะ
อืม ก็อาศัยลูกบอกว่า เป็นแรงช่วยพ่อ พ่อก็แก่แล้วอืม
ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
ครับ
เอาเอา
ล่าสุดนะครับผู้ชมฮะได้รับแจ้งมาว่าอีกคนหนึ่งนะฮะภัทรดนัยโดนล็อกตัวเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้สื่อข่าวเพิ่งส่งภาพเข้ามาให้เมื่อหัวค่ำนะคะ
นี่
ตอนที่หนีไปเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมคะสุดท้าย